เมื่อคืนได้มีโอกาสดูภาพยนตร์สองเรื่องนะครับ เรื่องหนึ่งคือ Anyone But You นำแสดงโดย Sydney Sweeney แต่อีกเรื่องหนึ่งสิ ในที่สุดยอมดูจนได้ และนั่นก็คือ Blake Lively นะฮะกับ Justin Baldoni Blake Lively มีชื่อเสียงโด่งดังมาจาก Gossip Girl แล้วก็ Age of Adaline แล้วก็ Green Lantern ซึ่งเป็นภาพยนตร์ซึ่งเธอได้เจอกับ Ryan Reynolds ส่วน Justin Baldoni ก็เล่นซีรีส์อื่นมาก่อน แต่ว่าเอาจริง ๆ แล้วก็แจ้งเกิดอย่างแท้จริงกับบทบาทนี้ เสร็จแล้วก็แจ้งดับอย่างแท้จริง ตามที่มีการโดนกล่าวหาเนี่ยพยายามเพิ่มซีนที่เป็น love scene กับดารานำโดยที่พยายามเพิ่มโดยที่ตนเองมีฐานะเป็นผู้กำกับ แต่บังเอิญดารานำคนนั้นก็เป็นหนึ่งในโปรดิวเซอร์ด้วย และนั่นก็คือ Blake Lively เอง ที่ฟ้องร้อง Justin Baldoni อยู่ sexual harassment anyway ในขณะที่ผมกำลังเลือกอยู่ว่าจะเชื่อใครนะฮะ ระหว่างพระเอกและนางเอกเนี่ย ผมก็ยอมดู It Ends With Us อะแล้วก็ผมก็ชอบ แต่ว่าผมไม่ชอบ ending และผมไม่เชื่อในการทำให้character ที่ Justin Baldoni เล่นเนี่ยเป็น abuser คือผมเข้าใจดีว่าในนวนิยาย It Ends With Us เนี่ยซึ่งเป็นนวนิยายซึ่งมีชื่อเสียงนะฮะผู้หญิงทั่วในสหรัฐและทั่วโลกเนี่ยอ่าน It Ends With Us เป็นนวนิยายที่ดังนะฮะก่อนที่จะมาเป็น screenplay ก็คือว่าในหนังสือเนี่ยมันค่อยๆเล่าที่มาที่ไปของ character ซึ่งหนังสือทุกเล่มเนี่ยซึ่งถูกดัดแปลงมาเป็นภาพยนตร์เนี่ยส่วนใหญ่อะมันจะมีความละเอียดอ่อน มันจะมีlayer ในลักษณะนิสัยในคุณสมบัติใน character ของแต่ละ character แต่ละ character เนี่ยมันมีตื้นลึกหนาบางเป็นอย่างไร มันมีนิสัยใจคอเป็นอย่างไร มันมีกมลสันดาน มันมีธาตุแท้ซึ่งเป็นอย่างไรอ่ะด้วยความที่หนังสือเนี่ยจะเขียนก็หนาแล้วก็ใช้คำพูดซึ่ง verbose นะเล่ายาวในวิธีการอธิบายแต่ละประเด็นเนี่ยหนังสือจะสามารถ establish character ได้ดี ให้คนเข้าใจถึงความเป็นตัวตนของตัวพระเอกและนางเอกคนนั้นซึ่งเป็นตัว lead ในในหนังสือเนี่ยในนวนิยายได้ดีกว่านะเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการเข้าใจตัว character ใน Of Mice and Men ที่มีชื่อว่าเลนนี่เนี่ยคุณอ่านหนังสือเนี่ยคุณจะได้เข้าใจตัวละครตัวนั้นเนี่ยมากกว่าถ้าคุณไปดูจอห์นมาลโควิชเล่นแค่นั้น เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาทำออกมาเป็นภาพยนตร์เนี่ยมันไม่สามารถมีทุกซีนที่ที่เกิดขึ้นในหนังสือได้ มันไม่สามารถ establish credibility ความน่าเชื่อถือ ในความเป็นตัวตนของ character นั้นๆ บนสกรีนได้ใช้เวลา สอง ชั่วโมง ถ้าหนังเนี่ยชั่วโมง สี่สิบ นาทีอ่ะคุณจะทำให้คนเข้าใจได้อย่างไรว่าเฮ้ยทำไมผู้ชายคนนี้มีนิสัยแบบนี้ เพราะฉะนั้นสำหรับผมอ่ะ It Ends With Us ในเวอร์ชันภาพยนตร์เนี่ยมันล้มเหลวในการสร้างความน่าเชื่อถือว่า character ของ Justin Baldoni เนี่ยเป็นอย่างนั้นจริง ๆ การหักมุมและการทำให้เห็นว่า character ของ Justin Baldoni เป็นอย่างนั้นจริง ๆ เนี่ยมันทำไม่ได้ดีพอ ผมไม่ต้องการ spoil นะฮะ ผมต้องเล่าแบบนี้ ถ้าเล่าเต็มมันจะ spoil ท่านผู้ชมไปดูก่อน ท่านผู้ชมไปอ่านแล้วก็ไปดูด้วย ดูใน Netflix นี่แหละ มันทำไม่ได้ดีพอ และเมื่อทำไม่ได้ดีพอเนี่ย there is no believability in the heel turn On paper there is, in the novel there is believability in the heel turn แต่ว่า on screen two hours no believability in the heel turn. แต่ว่าอย่างไรก็ดีผมคิดว่าเรื่องนี้คุณได้เห็นเคมีที่ดีมากระหว่างคู่นี้ซึ่งไม่ใช่คู่จิ้นเป็นคู่ซึ่งในชีวิตจริงเกลียดกันซึ่งทำให้ผมนั่งคิดนะว่าถ้าในชีวิตจริงฟ้องร้องมีคดีความกันแบบนี้และเกลียดกันเข้าไส้แบบนี้ผมแค่ตั้งคำถามนะแต่ว่าตอนนี้ผมเห็นการฟ้องร้องดำเนินคดีในลักษณะนี้ตอนที่ผมเห็นการรายงานข่าวในเพจหกของ New York Post ว่า Ryan Reynolds ถึงขั้นมีปากมีเสียงกับ Justin Baldoni ว่า what is what อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้อย่าแตะต้องร่างกายของภรรยาสุดที่รักของข้าพเจ้านะเพราะว่าข้าพเจ้าคือ The Green Lantern มาก่อน หลงรักกันหัวปักหัวปั๊มในการถ่ายหนัง The Green Lantern อย่าบังอาจใช้ It Ends With Us เป็น Green Lantern ของน้องนะเพราะว่านี่คือผู้หญิงของพี่ขออภัยตอนที่ผมเห็นการฟ้องร้องดำเนินคดีทั้งหมดนี้ ไปมาเนี่ยนะฮะ sexual harassment New York Times สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ที่ Justin Baldoni ต้องการจาก New York Times เพราะว่าทำให้ตนเองหางานไม่ได้ตอนนี้เนี่ยนะเสียภาพพจน์หมดเลยเนี่ยตอนที่เห็นการฟ้องร้องดำเนินคดีเนี่ยและเสร็จแล้วตอนที่ผมนั่งดูในขณะที่ผมคิดถึงเนื้อหาของการฟ้องร้องดำเนินคดีเนี่ยในที่ผมนั่งดูฉากแต่ละฉากเนี่ยนะฮะซึ่งผมบอกเลยว่า chemistry หรือภาษาไทยเรียกว่าเคมีเนี่ยระหว่างดาราสองคนนี้ที่ไม่เป็นคู่จิ้นเนี่ยนะฮะในชีวิตจริงตอนนี้เกลียดกันเนี่ยเกลียดกันฟ้องกันเนี่ยผมอดที่จะนั่งคิดไม่ได้เลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคู่นี้ตอนแรกนะรับรองครับปลื้มกันมากมันปลื้มกันมากคู่นี้คุณไม่เชื่อผมเหรอ คุณไม่เชื่อผมคุณดูเลยคุณดู It Ends With Us นะถ้าคุณมีเวลาและภาษาอังกฤษแข็งแรงคุณอ่านนวนิยายก่อนเลย อาจจะใช้เวลาเป็นสัปดาห์แต่คุณอ่านนวนิยายก่อน แล้วเสร็จแล้วคุณดู แต่ถ้าคุณไม่มีเวลาคุณดูเลย คุณดูแล้วคุณมาบอกผมว่าเฮ้ยเคมีสองคนนี้มันไม่จริง เคมีจริง on screen chemistry โอ้ว้าว ผมอยากให้คู่นี้เป็น The Notebook เมื่อ on screen chemistry ดีมากผมพูดตามตรงฮะผมไม่ได้ลุ้นให้มี ending แบบนั้น ผมลุ้นให้นี่เป็น The Notebook ซึ่งมันไม่ได้เป็น แต่ถ้าคุณจะบอกผมว่าสองคนนี้ในชีวิตจริงตอนแรกไม่ได้แอบชอบกันนิดๆผมไม่เชื่อ การที่เขาเกลียดกันขนาดนี้ในวันนี้ เพราะว่าตอนแรกมันมีบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งดึงดูดทั้งสองคนนี้เข้าหากัน ไม่งั้นวันนี้เนี่ยไม่ทะเลาะเบาะแว้งเละคาฮอลลีวูดฮิลส์ขนาดนี้ รายการนี้มีการบ้านนะฮะ ขออภัย ผมคืออย่างนี้ ผมขออภัยท่านผู้ชม ผมไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์ แต่ว่ารายการนี้จะไม่สนุกถ้าไม่มีการบ้าน วันนี้ผมให้การบ้านผู้ชม ผมจะให้เวลาท่านผู้ชมเนี่ยดู It Ends With Us ภายในวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวพอถึงวันพรุ่งนี้เนี่ยถ้าคุณยังดูรายการนี้อยู่ที่ผมจัดเนี่ย ผมจะวิเคราะห์อย่าง spoil ผมจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องละ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมดูก่อน ท่านผู้ชมไปดูเลยวันนี้ท่านผู้ชมผมให้เวลาท่านผู้ชมเนี่ยถึงเย็นเนี่ยดู แล้วเดี๋ยวพอผมพูดถึงเรื่อง It, It Ends With Us ถ้าผมพูดคืนนี้หรือพรุ่งนี้นะ ผมจะ spoil นะฮะ ผมจะ spoil แล้ว ท่านผู้ชมไปดูก่อน เพราะว่ามันมีประเด็นซึ่งผมคิดว่าอยากจะวิเคราะห์เพิ่ม ผมให้การบ้านเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้ ผมจะวิเคราะห์ต่อว่าทำไมผมไม่ชอบ the ineffective heel turn of what is otherwise a perfect man ฟังดีๆนะ The ineffective heel turn of what is an otherwise a perfect man. I don't like the story in It Ends With Us. I don't like the story. I like the chemistry. ผมชอบเคมีอย่างมาก ผมชอบเคมีในระดับที่ผมเชื่อว่า Blake และ Justin ทั้งคู่เนี่ยชอบกัน แล้วคนที่รู้สึกผิดอ่ะคือ Blake What do you do when you รู้สึกผิด What do you do คือไม่มีใครรู้จักกมลสันดานของมนุษย์เท่ากับปลื้มแล้วครับ ที่ปลื้มวิเคราะห์ข่าวการเมืองในวันนี้ได้ก็เพราะว่าปลื้มรู้จักสันดานของเผด็จการ ปลื้มรู้จักสันดานของนักการเมือง ปลื้มรู้จักสันดานของหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทหารยัน medical pharmaceutical industrial complex ปลื้มรู้จักสันดานของมนุษย์ และผมบอกเลยว่าเฮ้ยถ้าเบลกรู้สึกผิด เริ่มรับบทไปสักพัก แล้วเริ่มรู้สึกผิด The only explanation out of it is that Justin is the one who violated the code.